ผมได้อะไรจากงานงานนี้เยอะมาก
มากันกี่คนครับเนี่ย
สามสิบ คน
ได้เพิ่มพูนความรู้ในเรื่องที่เราไม่เคยทราบมาก่อน แล้วก็ต่อยอดทางธุรกิจได้ด้วยค่ะ
ใครอยากเรียนรู้เทคนิคการทำธุรกิจออนไลน์ การสร้างรายได้จากมือถือเพียงเครื่องเดียวเนี่ย คุณต้องมางานนี้เท่านั้นค่ะ
มันเปลี่ยนแปลงชีวิตจะเรียกง่ายๆว่าพลิกชีวิตนัทได้เลยค่ะ
อยากรู้ว่ามันมีอะไรแล้วสิ่งที่เราได้มันคืออะไร ต้องมาดูจริงๆค่ะ
คุณอยากเปลี่ยนชีวิตแบบจริง ๆ คุณต้องมาที่งาน IE เท่านั้นค่ะ
คุณต้องมาครับ
ตัดสินใจสำเร็จ ตัดสินใจก้าวเข้ามาในงาน IE นะคะ